โอเคสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางนะครับฮานอย3นอยนะครับ มานำเสนอให้ทุกท่านนะครับ <coughs> ก็ วิดีโอนี้นะครับจัดทำเพื่อนะครับเป็นแนวทางในการให้โชคนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ก็แนวทางนี้สร้างขึ้นเพื่อให้ทุกท่านนะครับมีโชคนะครับ ด้านตัวเลขนะครับ ใครที่ซื้อตัวไหนก็ขอให้ได้ให้โดนทุกท่านนะครับ ให้สมหวังร่ำรวยเงินทองตามที่หวังนะครับ ก็ผมก็ขอฝากนะครับ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ณัฐวัตน์พารวย 99 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นช่องของผมเองนะครับ เป็นช่องของผมเอง ก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็พร้อมแล้วก็ ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษนะครับ วันที่ 4 ตุลานะครับ 65 นะครับ 4 ตุลา 65 นะครับ ก็วิ่งรูดนะครับ ผมให้ไปในทาง 9 นะครับ กับ 0 ครับผม 9 กับ 0 นะครับผม จับชุดก็ <coughs> จะมี 01 นะครับ <coughs> จนถึง 09 01 จนถึง 09 นะครับ ก็ไล่ไปเลย 01 02 นะครับ จนถึง 09 นะครับ ก็ 9 นี่ก็จะมีชุดหนึ่งนะครับ จะเป็น 90 ถึง 99 นะครับ ก็ไล่ไปเหมือนเดิมนะครับ ใครชอบตัวไหน ตั้งแต่ 90 นะครับ จนถึง 99 นะครับ ส่วนตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นเนี่ย ผมจะให้ไปในทางนะครับ 93 นะครับ 94 กับ 95 นะครับ 3 ตัว ใครชอบตัวไหนนี่ไม่ผิดนะครับ ใครมีตัวตัดตัวไหนเด็ดๆก็นำมาจับใส่ได้เลยนะครับผม ตัวเน้นนี่เป็นเพียงแนวทางนะครับ แนวทางที่ผมชอบนะครับ ส่วนตัวนะครับ ส่วนใครที่ชอบก็ตามได้เลยนะครับผม จิ้มได้เลย ก็ขอให้ได้ให้โดนทุกท่านนะครับผม ใครมีตัวตัดตัวไหนเด็ดๆนะครับ จับใส่ได้เลยนะครับผม จับใส่ได้เลย ว่าใคร พอจะมีตังหน่อยก็เนี่ยครับ วิ่งรูดได้เลยนะครับ 9 กับ 0 นะครับ 9 กับ 0 ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับ ขอให้ได้ให้โดนทุกคนครับผม เดี๋ยวเราไปต่อที่นอยปกตินะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันที่นอยปกตินะครับ วันที่ 4 ตุลานะครับ 4 ตุลา 65 นะครับ ครับ นอยปกติวันนี้นะครับ ผมให้ไปในทางวิ่งรูดนะครับ2กับ3นะครับ วิ่งรูด2กับ3นะครับ จับชุดครับ จับชุดเหมือนเดิมนะครับ ไล่ไป20นะครับ21 22จนถึง29นะครับ20จนถึง29นะครับ ก็จะมีชุดหนึ่งก็จะเป็น30นะครับ31 32ก็ไล่ไปจนถึง39นะครับ30จนถึง39นะครับ ใครมีตัวตัดตัวไหนเด็ดๆนะครับนำมาจับใส่ได้นะครับ2ตัวเนี้ย มีตัวตัดตัวไหนนะครับจับใส่ได้เลยนะครับผม ส่วนตัวเน้นนะครับตัวเน้น เนี่ยผมให้ไปในทาง25นะครับ26 27 28 29นะครับ แล้วก็จะมี35 36 37นะครับจนถึง39นะครับ ใครมีตัวตัดตัวไหนเด็ดๆนะครับเลือกได้เลยนะครับนำมาจับใส่ได้เลยนะครับ ก็ ขอให้ได้ให้โดนทุกท่านนะครับ ใครที่ มีตัวไหนเด็ดๆนะครับจับใส่ได้เลยนะครับ ก็ให้ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่ฮานอยสุดท้ายนะครับเป็นฮานอย VP นะครับผม โอเคครับ เรามาต่อกันที่ นอย VP นะครับฮานอยสุดท้ายฮานอย VP วันที่4ตุลานะครับ65นะครับ นอย VP ผมให้ไปในทางวิ่งรูดนะครับวิ่งรูด1กับ2นะครับ1กับ2นะครับ จับชุดก็จะมีตั้งแต่10นะครับ11 12จนถึง19นะครับ10จนถึง19นะครับ แล้วก็20ไล่ไปจนถึง29นะครับ20จนถึง29ใครที่มีตัวตัดตัวไหนนะครับเด็ดๆนะครับนำมาจับใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ จับใส่ได้นะครับใครมีตัวตัดตัวไหนเด็ดๆนะครับ นอกเหนือจากแนวทางผมนำมาจับใส่ได้นะครับ ก็ตัวเน้นผมจะให้เน้นไปในทางที่17นะครับ18 19นะครับ27 28 29แล้วก็จะมี11นะครับ22ตัวเน้นนี่เป็นเพียง ตัวนะครับที่ผมชอบนะครับ ใครที่มีตัวไหนเด็ดๆนะครับจับใส่ได้เลยนะครับผมจับใส่ได้เลยนะครับ ก็ขอให้ได้ให้โดนทุกท่านนะครับ ก็ขอให้สมหวัง ร่ำรวยเงินทองทุกคนครับผม ก็สุดท้ายนี้ผมไม่มีอะไรมากครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับ ณัฐวัตน์พารวย 999 นะครับเป็นช่องผมเองจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ผมลงคลิปทุกวันนะครับเป็นแนวทางยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ลงทุกวันนะครับผม ก็มีแนวทางฮานอยอาจจะมีลาวบ้างนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมณัฐวัตน์พารวย 999 นะครับ ขอให้ร่ำรวยสมหวังนะครับทุกท่านนะครับผม คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับ ในการให้โชคนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ทุกชนิดนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ